พี่โอ หนูมีคำถามจะมาถามเล่นเปล่า
หืม เล่นก็ได้
แน่แต่มีข้อแม้นะหนูต้องถามพี่อย่าตอบ
ไม่เอาพี่เป็นคนถามดีกว่าหนูเล็กเป็นคนตอบ
ไม่ได้หนูต้องถามแล้วพี่ก็ตอบ
ก็ได้งั้นหนูตอบมาเดี๋ยวพี่ถามเอง
ได้ค่ะถ้าจะ พี่ยังไม่ถามเลยหนูจะตอบยังไงอะ
ก็ตอบสิ
ตอบว่าอะไร
ก็ตอบอะไรก็ได้
เอ๊ะ
อะไรอะแอะแอะ
ไม่รู้ อุ๊ย
เฮ้ย
พี่เอ๊คะ เขาเล่นตอบคำถามกันเล่นเปล่า
เอ้ยเล่นกันไหม
อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่ถามมาเลย
อืม
อืม
ไม่เล่น
อ๋อ
อ้าวเอ๊ะเป็นไร
เครียดค่ะ
เครียดเรื่อง
คือว่าตอนนี้น้ำหนักลดอะค่ะแล้วมันดูโทรมมันดูไม่สดชื่นอะอยากอ้วนขึ้นนิดนึงอะ
อ
โอ
มันแบบแต่ว่ายั
ืม
้
งไงก็ไม่อ้วน
อยากอ้วนกินอะไรก็ไม่อ้วน
อืม อืม
นี่ถ้าอยากอ้วนเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีให้
อืม
ตอนเช้ามานะพี่อะตื่นขึ้นมาปุ๊บกิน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 เข้าไปพอตอนเที่ยงปุ๊บกิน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 เข้าไปพอ
อืม
อืม
ตอนเย็นนะอยากได้อะไรซื้อมาซื้อมาแล้วก็กิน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 รับรอง3 วัน
อ้วน
ตาย <laughs> กินเยอะเกิน
มันจะแนะนำทำไมอะโอ้ยอยากอ้วนจริงนะเนี่ย
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ยังไง
พี่อ่ะกินข้าวเป็นกะละมังเลย3 วัน
อ๋อ
7 วันรับรองอ้วนแน่
อืม เหรอ ฉันว่าอ้วก
อุ้ย
แถมอาจจะเป็นโรคอ้วนด้วยนะอย่างนั้นนะมันอ้วนแบบไม่ปลอดภัยสุขภาพไม่ดีแล้วถ้าเป็นโรคอ้วนนะเบาหวานก็จะถามหาน้ำตาลในเลือดสูงเส้นเลือดตีบตัน
อืม ใช่
โอ้ยไม่เอาอย่างนี้ไม่เอานะกลัวไม่เอา
โอ้ ยเอ้ยไม่ต้องเครียดเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราอะไปปรึกษาคุณหมอกัน
อ๋อปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะเราจะได้อ้วนขึ้นอย่างปลอดภัยเนาะไม่มีโรคอื่นตามมา
นะ ใช่และถูกต้องด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอเก่งแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่าตอนนี้เอ๊ะอยากอ้วนมากๆแล้วเอ๊ะเป็นคนทานน้อยอะค่ะคุณหมอมันยังไงมันก็ไม่อ้วนนะคะมีนวัตกรรมทางการแพทย์อะไรที่ทำให้เอ๊ะอ้วนขึ้นได้บ้างไหมคะ
ครับผม คงจะเป็นลักษณะของการใช้อาหารเสริมนะครับแล้วก็ร่วมกับการได้รับคำปรึกษานะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ อ๋อ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเข้ามา
คือควรจะปรึกษาคุณหมอเพื่อคุณหมอจะดูว่าเราควรจะเพิ่มเติมตรงไหนอาจจะเน้น
ช่วยด้วย
อืม
อาหารเสริมไปทำให้ช่วยในการเจริญอาหารมากขึ้น
ใช่แล้วครับถูกต้องครับ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะคะอย่างนี้มันมีผลข้างเคียงไหมคะกับร่างกายของเราเนี่ยค่ะ
สำหรับผลข้างเคียงนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นลักษณะของอาหารเสริมนะครับเป็น
ค่ะ
อา
วิตามินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย side effect เนี่ยปลอดภัยได้เชื่อใจได้ครับ
อ
คือมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เป็นสาร
ืม
ใช่แล้วครับ
สังเคราะห์อะไรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะปรึกษาคุณหมอดีที่สุดถ้าอยากที่จะอ้วนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ดีที่สุด ใช่ครับใช่ครับ
นี่
จะเอาอะไรบำรุงบ้างไหมคะ
บำรุงให้สวยกว่านี้ดีไหม
อ๋อ
อันแน่
แน่
อย่าเพิ่มความสวยเดี๋ยวต้องทีหลังต้องมาถามคุณหมออย่าเพิ่มความสวย
<laughs> ใช
<laughs> วัน่นี้ต้องขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะขอบคุณค่
ครับผมยินดีครับ
ค่ะข
ะ
ขอบคุณครับ
อบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้